านอาจารย์แหม่มนะครับ อยู่ที่อาจารย์แหม่มมายด์แหม่มทาวน์อินทาวน์ได้ข่าวว่า renovate ใหม่ลงทุนไปกี่แสนครับเนี่ย
โหย
เป็นแสนคงไม่ใช่ใช่ไหมเป็นล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างทำทั้งร้านเป็นยังไงบ้างวันนี้
สะบัดเลยค่ะนางแบบสะบัดเลย
โอ้โหขึ้นมาหนึ่งสองสามพึ่งโอ้โห
ปึ๊ บโอ้โห
เซ็กซี่มากเลยนี่หน้าเหมือนคล้ายๆกับแพนเค้กมาก เป็นไงบ้างครับลูกวันนี้ผมเป็นยังไงบ้างครับ พอใจไหม
ค่ะชอบค่ะ
สวยมาก
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าผมมี volume มากขึ้นนะคะแล้วผมนุ่มขึ้นด้วยค่ะ
แล้วปกติหาช่างทำผมให้เราให้ตัวเราเองยากไหมปกติ
ยากค่ะที่จะถูกใจเราอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเป็นไงวันนี้อาจารย์แหม่มทำให้อย่างดี อาจารย์แหม่มครับมานิดนึง ปัญหาของน้อง
ค่ะ
เส้นผมของน้องเป็นยังไงบ้างครับ ของน้องคนนี้ครับ
เส้นผมของน้องแห้งมากค่ะเนื่องจากผ่านการทำสีมาเยอะ
ครับ
ทางร้านก็เลยได้มีการบำรุงผมให้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เก่งมากๆเลยเยี่ยมมากพี่เพราะว่าผมเห็นตอนแรกผมมันสลบสลบอยู่แล้วแห้งๆอยู่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะแบบโอ้โหแบบเรียกว่า สุดฤทธิ์สุดเดชเด้งมากเลยโอเคครับ